อ่านอย่าเขินเนอะ
ไอ้เขกับมัด
ไอ้เขเราเบิ่งอันนี้ได้บี
มันกลม ดังไห้พิเศษพิเศษบอกได้หวาน ๆขนมได้ ยังมัน
มาคำต่อไปของน้องเตยเด้อ
อันนี้ของน้องมิ้น อ่า
เอาบังหน้าบ่ไอ้
แสบบอ
แซ่บอยู่
ไอเอาบังหน้าบ่
ครับ
แซ่บก็ทุกคำที่กินมาเนาะ
โอเค
อืม
โอเค
ของน้องเตยสู่น้องมินได้บอ
นี่เด้อ ท็อปปิ้ง
เอาสตรอเบอรี่ใส่น้ำ
เอาสตรอเบอรี่นี่เห็นไปทัวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะอ่ะคนรอ
กินในยังบักเน่าเอาบักเน่าออก
เคียวอ่ะ
มันสีเผ็ดโอ้มันสีขม นี่เออ
บังหน้าเฮ็ดบ่ไอ้
มันสีขม
เอาพริก
ไอ้กินพริกเก่งๆนะบี้
เอาเอาใส่กล่องก่อน
จะเลย
โอ
เอาไม่มึงอ่ะ
้ย
เอาแบบอ่ะ แต่บ่ไอ้
อืม
คำไผ่แสบกูกัน
คำไหนคำไหน
อืม
คำนี้เด้อมันสั่นเครียด
อืมอันนี้รสชาติครับคุณมัว
เฮ้
เฮ้ย
ย
เข้มข้นเนอะอืม
แล้วอันนี้ล่ะ เปรี้ยวเปรี้ยว
อันนี้ก็อันนี้ก็ก็อืมต้องแบบเปรี้ยวๆเนอะ